เอาแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Captain อีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะครับก็ จริงก็ไม่ใช่วันนี้หรอกเมื่อวานนะครับ วันศุกร์ที่ผมลงคลิปไปนะครับ ก็มีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ map Catch a Monster นะ โดยจะมีมอนใหม่เข้ามาถึง 3 ตัว เอ้ยไม่อาจจะเป็น 4 ตัวนะครับ ก็มีเจ้าบอส gildron นะครับ เป็นบอสของ เกาะใหม่เนาะแล้วก็เจ้าตัวนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เขาบอกว่าเกิดที่เกาะใหม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดตรงไหนนะครับ ก็จะมีเจ้ากระทิงนะครับที่ เป็นมอนใหม่นะ ผมก็ไปจับมาเรียบร้อยนะครับ rank A นะ rank A นะครับ stat จะอยู่ที่ 112,000นะครับ เลือดอยู่ที่ 1.1 ล้านนะ แล้วก็ระบบใหม่นะครับ ก็จะมี index ของไข่ด้วยนะ แต่เราก็ต้อง กลับไปหาไข่อันเดิมของเราด้วยนะครับ เพราะว่า พวกไข่ใหม่นี่คือแบบ หายไปเลยนะ แล้วคือแบบพวกไข่คริสต์มาสอะไรพวกนี้ที่ผมเคยมีนี่ก็หายไปด้วยนะครับ น่าเสียดายนะ มันไม่กด index ให้ มา แล้วก็นะครับ อัปเดตใหม่ก็จะมีบอสช้างนะครับ EVO เข้ามาใหม่นะ วิธีในการทำบอสช้าง EVO ทำยังไงนะครับผม ให้ใช้หินพืชนะครับ 6 ก้อน ก็จะปลดล็อกช้างเลยนะ นี่แล้วเราก็ใส่ไปทั้งหมด 20 ก้อนครับ ผมเชื่อว่าผมจะออกไอ้ตัวนี้ ทุกคนเชื่อไหม Volcano Tusk บอสช้างจะมีทั้งหมด 3 ธาตุนะครับ จะไม่มีธาตุน้ำนะ ดีที่สุดเนี่ยเหมือนว่า จะเป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็ง ธาตุดินก็เน้นป้องกัน ผมสงสัย skill สร้างโล่ด้วยมันเป็นยังไง มา อีโวเลย นี่ <laughs> ธาตุไฟจริงด้วยครับทุกคน บอสธาตุไฟนะครับ ไหนเอ่ย นี่ rank A ธาตุไฟ buff กล้าม ตี100,000เลือด 770,000นะครับ แล้วมาดูช้างของผมกัน เอาออกไปเลยนะ ตัวนี้ไม่ใช้แล้ว100,000เลือด 770,000ตี 200,000เลือด 1,700,000ครับ ค่า EM สูงมาก 171 แล้วตัวโคตรใหญ่นะครับทุกคน มา เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนใดแล้วก็ no one can be give อะฮะ เมื่อกี้เผลอกดบอลมังกรแน่เลย มา นี่ไข่บอสมานะครับ ทุกคนจะซื้อก็ได้นะ เพราะว่า อันนี้เอาไว้ทำ quest นะครับ ทำ quest เจ้าการ เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ <laughs> ผมใช้8เหรอ งั้น ทางที่ดีคือเราเก็บไว้ก่อนนะครับ เราไม่ต้องไปอัพตัวนี้รอทำให้ช้างมันกลับไปเป็นร่าง ธาตุพืชก่อน แล้วเราค่อยตีบวกให้ขึ้นบวก10นะครับ แล้วค่อย ทำเป็น ร่าง Evo สีแดงนะมันจะคุ้มกว่าเพราะว่าตอนเป็นร่างธรรมดามันใช้แค่6อันนะครับ แล้วก็เกาะใหม่นะครับก็จะ drop gem แล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหน drop ตัวอะไรมั่งนะครับที่แน่ๆคือ เจ้ากระทิงเนี่ยจะ drop เป็น gem ธาตุดินนะครับแต่ไม่รู้ว่า gem เล็กธาตุดินนี่ตัวไหน drop นะ อัปเดตมาอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมให้ทุกคนดูเลย ตรงนี้นะครับก็จะมี นี่ฮะ crafting workshop นะครับเราสามารถตีหินเล็กนะครับขึ้นมาเป็น gem ใหญ่ได้นะซึ่ง เราใช้หินเล็กทั้งหมด20เพื่อการทำหินใหญ่1ก้อนนะครับ ส่วนจุดฟาร์มนะครับถ้าทุกคนอยากฟาร์มหินเล็กจริงๆผมก็แนะนำให้ไปฟาร์มที่เกาะน้ำแข็งนะครับ หินน้ำแข็งได้จากหมาเล็กนะหินน้ำน่าจะได้จากจระเข้นะครับส่วนหินไฟก็คงจะเป็น fairy หินพืชก็คงจะเป็นช้างเล็กนะครับแต่ก็ไม่ชัวร์นะผมชัวร์แค่เจ้าหมา เพราะเป็นตัวเดียวที่ผมตีนะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับบอสตัวนี้นะ เจ้า gildron เนี่ยเป็นบอสที่เก่งมากนะครับเพื่อนๆทำขึ้น rank A ได้ base stat สูงมากนะครับ ตี 200,000 เลือด 2.4 ล้านเก่งกว่าหมาอีกนะ นี่ แต่ก็ต้องดูกันที่ skill อีกทีนึงนะครับมันก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมยังไม่ได้เช็ค skill ของเจ้า gildron เลยความสามารถมันคือ Earth Slammer กับปาหิน อ๋อโอเค Earth Slammer ก็คือการทำ damage วงกว้างนะครับส่วนปาหินก็เหมือนปาหินของช้างเลย แค่เปลี่ยนเป็นธาตุดินเท่านั้นนะครับ แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมขอดู skill ของบอสช้างหน่อย หมูปลาลูกไฟเหมือนเดิมตีเบาลงด้วยนะครับทำให้ฟาร์มช้าลงเพราะว่า ช้างเวล24เอง level up ยากด้วยนะเนี่ยคิดเองหรือเปล่า ใช้10,000ก็ไม่ควรยากนะ ไม่ยากไม่ยาก ก็คงจะมีเท่านี้นะอ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับของ Evo Boss ช้างนะครับจะ drop จากบอสตัวใหม่นะครับก็คือเจ้า gildron นะในถ้ำนี้นะครับ ผมแนะนำทุกคนถ้าทุกคนมีเซิร์ฟ V นะครับก็ให้มาฟาร์มเวลตรงบอสวัวตรงนี้ ไม่ใช่บอสวัวสิมาฟาร์มเวลตรงวัวตรงนี้นะครับแล้วก็ ทุกคนก็จะได้หินธาตุดินด้วยซึ่ง ในอนาคตไม่แน่อาจจะมีตัวที่ต้องใช้นะครับก็ฟาร์มมันไปก่อนเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ตอน3 ทุ่มนะครับก็มีแอดมินอบิวด้วยก็แจกของค่อนข้างเยอะแล้วก็ให้ ที่โวบอสช้างมาตั้ง5ก้อนเนี่ย นะครับ ก็ คงจะจบกันเท่านี้นะก็มารีวิววิธีการ EVO แล้วก็หาของ EVO ให้บอสช้างนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อ่ะ เจ้าบอสช้างตัวนี้เนี่ย ไม่แน่นะครับ อาจจะมี skill heal วงกว้างที่แรงกว่าบอสช้างตัวเดิม ย้ำว่าไม่แน่นะครับ ดังนั้นทุกคนก็ รอรับชมกันได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ สวัสดีครับ